โดยปกติแล้วนะครับต้นไม้ที่เราปลูกมักจะเหี่ยวเฉาในช่วงฤดูแล้งดังนั้นแล้วในวันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาแบบเร่งด่วนทำให้ต้นไม้สามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นในขั้นตอนการทำเราจะทำการแช่ฟางข้าวให้อิ่มน้ำก่อนต่อจากนั้นเราก็จะมาเตรียมส่วนที่เป็นน้ำเพื่อที่จะใช้ในการรดต้นไม้ตัวเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยจะมีสารอาหารหลายชนิดปริมาณที่จะใช้ในวันนี้ก็คือหนึ่งฝาหลังจากที่เราแช่ฟางข้าวเป็นเวลาประมาณสามสิบนาทีแล้วเราก็จะนำมาคลุมบริเวณโคนต้นต่อจากนั้นเราก็จะรดด้วยน้ำที่ผสมกับเครื่องดื่มบำรุงกำลังเพื่อเป็นการเพิ่มความชื้นเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะแตกรากได้ดีขึ้นแตกยอดได้ดีขึ้นหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับในขั้นตอนการดูแลรักษาเราควรที่จะมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผ่านการใช้งานสูตรนี้มาแล้วสองรอบตอนนี้ก็คือใบเขาจะเขียวขึ้นสมบูรณ์ขึ้นใหญ่ขึ้นเนื่องจากวิธีนี้เป็นวิธีที่จะทำให้ดินมีความชื้นมากขึ้นเป็นการสร้างจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืชและยังเป็นการปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับการปลูกพืชทุกชนิดนอกจากนี้แล้วยังจะช่วยทำให้ดินมีความร่วนซุยมากขึ้นสามารถดูดซับน้ำได้ดีขึ้นและยังมีการเก็บรักษาความชื้นที่ดีทำให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องและเหมาะสมสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาต้นไม้เหี่ยวเฉาเพิ่มความชื้นให้กับหน้าดินวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาต้นไม้เหี่ยวเฉาเพิ่มความชื้นให้กับหน้าดินโดยปกติแล้วนะครับต้นไม้ที่เราปลูกมักจะเหี่ยวเฉาในช่วงฤดูแล้งส่งผลให้ต้นไม้เนี่ยมีการแค่แกนมีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีดังนั้นแล้วในวันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาแบบเร่งด่วนทำให้ต้นไม้สามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นต้นไม้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องและให้ผลผลิตได้เป็นอย่างดี สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือฟางข้าวถ้าเกิดไม่มีฟางข้าวใช้เป็นเศษหญ้าแห้งก็ได้หรือกาบมะพร้าวก็ได้ซึ่งปริมาณที่ใช้เราจะปรับให้เหมาะสมกับขนาดของต้นไม้ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังปริมาณที่จะใช้ในวันนี้ก็คือหนึ่งฝาแล้วก็จะมีถังกับน้ำเอาไว้แช่ตัวฟางข้าวซึ่งน้ำเปล่าที่เราใช้ก็ประมาณยี่สิบลิตรในขั้นตอนการทำเราจะทำการแช่ฟางข้าวให้อิ่มน้ำก่อนเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเพื่อที่จะให้ฟางข้าวดูดซับน้ำได้ดีก่อนนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะมาเตรียมส่วนที่เป็นน้ำเพื่อที่จะใช้ในการรดต้นไม้ตัวเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยจะมีสารอาหารหลายชนิดแล้วก็ช่วยกระตุ้นทำให้พืชเนี่ยสามารถที่จะตอบสนองต่อการให้ปุ๋ยให้น้ำได้เป็นอย่างดีแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มวิตามินต่างๆให้กับพืชได้เนื่องจากในเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามินหลายอย่างแล้วก็มีเกลือแร่ด้วย นี่ก็จะเป็นลักษณะของต้นไม้นะครับที่มีผลกระทบจากฤดูแล้งที่ผ่านมาก็คือลักษณะใบจะเหี่ยวเฉาแล้วก็ฟื้นตัวได้ช้าดังนั้นแล้วเราก็เลยจะมาแก้ปัญหาเรื่องต้นไม้เหี่ยวเฉาซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นต้นลำไยต้นนี้อายุประมาณหกเดือนหลังจากที่เราแช่ฟางข้าวเป็นเวลาประมาณสามสิบนาทีแล้วเราก็จะนำมาคลุมบริเวณโคนต้น ต่อจากนั้นเราก็จะรดด้วยน้ำที่ผสมกับเครื่องดื่มบำรุงกำลังเพื่อเป็นการเพิ่มความชื้นเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะแตกรากได้ดีขึ้นแตกยอดได้ดีขึ้น หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับในขั้นตอนการดูแลรักษาเราควรที่จะมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็หมั่นสังเกตว่าตัวฟางข้าวที่เรานำมาคลุมบริเวณโคนต้นมีปริมาณที่ลดลงไหมถ้าเกิดการย่อยสลายไปเยอะๆเราควรที่จะนำมาเพิ่มเพื่อให้ต้นไม้สามารถฟื้นตัวแล้วก็มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องวิธีนี้สามารถที่จะใช้กับต้นไม้ได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นหรือพืชผักต่างๆเราก็สามารถที่จะใช้ได้สำหรับพืชที่เราจะนำไปใช้ก็คือเป็นพืชที่มีลักษณะแคระแกนรวมไปถึงลักษณะของต้นที่มีการชะงักการเจริญเติบโตโดยปกติแล้วนะครับสูตรนี้เราสามารถที่จะทำกับต้นไม้ได้เรื่อยๆอาจจะปีละ สองถึงสาม ครั้งโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งหรือฤดูหนาวความชื้นในอากาศค่อนข้างที่จะน้อยจึงเป็นวิธีที่เหมาะสมสำหรับการที่จะรักษาความชื้นให้กับหน้าดินบริเวณโคนต้นไม้ ครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผ่านการใช้งานสูตรนี้มาแล้วสองรอบความแตกต่างระหว่างใบของลำไยที่เราปลูกไปตอนนี้ก็คือใบเขาจะเขียวขึ้นสมบูรณ์ขึ้นใหญ่ขึ้นซึ่งจะมีลักษณะการเจริญเติบโตที่ดีหลังจากนี้เราก็จะมีการตัดหญ้ารอบๆแล้วก็คอยให้ปุ๋ยให้น้ำต่อไปเราอาจจะใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดจะเข้าสู่ฤดูแล้งอีกรอบหนึ่งเราก็จะทำสูตรนี้ต่อไปเพื่อที่จะใช้ในการฟื้นฟูให้ต้นไม้เนี่ยสดชื่นไม่โทรมไม่กระทบแรงมากเกินไป ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านปลูกต้นไม้แล้วมีอาการเหี่ยวเฉาแคะแกนไม่มีการเจริญเติบโตหรือเจริญเติบโตช้าก็สามารถที่จะนำเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เนื่องจากวิธีนี้เป็นวิธีที่จะทำให้ดินมีความชื้นมากขึ้นสามารถที่จะรักษาความชื้นได้ดีขึ้นเป็นการสร้างจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืชและยังเป็นการปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับการปลูกพืชทุกชนิดนอกจากนี้แล้วยังจะช่วยทำให้ดินมีความร่วนซุยมากขึ้นสามารถดูดซับน้ำได้ดีขึ้นและยังมีการเก็บรักษาความชื้นที่ดีทำให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องและเหมาะสมซึ่งการทำวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายและก็อาศัยวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่ใกล้ตัวนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรลงไปได้อีกส่วนหนึ่งสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาต้นไม้เหี่ยวเฉาเพิ่มความชื้นให้กับหน้าดินวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ